สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปุ๋มคิดเช่นครัวตามใจปากนะคะ วันนี้เรามีของอร่อยน่าจะถูกใจหลายๆคนมาฝากนะคะ นั่นก็คือขนมงาทอดค่ะ เรามาดูขั้นตอนและวิธีในการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาแช่ถั่วเขียวกันก่อนนะคะ โดยเราจะใช้ถั่วเขียวที่เลาะเอาเปลือกออกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งจนเปื่อยนุ่มเลยค่ะ หรือนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่นึ่งถั่วเขียวจนสุกดีแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะนำไปปั่นนะคะ ในการปั่นนะคะ เราก็จะผสมกะทิ เกลือสักสองกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ในส่วนของกะทินะคะ เราจะใส่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ทีเดียวเลยก็ได้นะคะ หรือใครจะแยกใส่ตอนที่เอาไปเคี่ยวก็ได้ค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วก็เอาไปเคี่ยวเลยค่ะ อันนี้เป็นกะทิส่วนเหลือที่ใส่ไม่หมดตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เคี่ยวจนกว่าไส้ขนมของเราจะเหนียวข้นนะคะ จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ไส้ขนมของเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ในช่วงนี้เราก็มาผสมแป้งเลยนะคะ โดยเราจะใช้แป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวโพดประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงฟูประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ในการนวดแป้งนะคะ เราก็จะใช้น้ำร้อนในการผสมนะคะ โดยเราจะต้มน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผสมกับน้ำตาล หกสิบ กรัมนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็เอาไปนวดแป้งเลยค่ะ ค่อยๆคนแล้วก็เทน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ อันที่จริงสูตรโบราณของคนจีนนะคะ เขาจะใช้แค่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ถ้าหากว่าใครหาแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงฟูไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แต่ความกรอบของขนมก็จะน้อยลงค่ะ หลังจากที่คนได้ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปนวดได้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันพืชเป็นตัวช่วยในการนวดแป้งนะคะ กรณีนี้ดิฉันขอเรียกตัวช่วยแล้วกันค่ะ มันเหนียวมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมือนี้มันนวดแป้งแล้วรู้สึกว่าแป้งมันจะเหนียวขนาดกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังติดมือเลยค่ะ นวดสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เมื่อเห็นว่าแป้งผสมดีแล้วก็พักไว้สัก สามสิบ นาทีค่ะ ในช่วงนี้เราก็มาปั้นไส้เลยนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมขนาดพอดีค่ะ ในสูตรนี้นะคะ ดิฉันจะปั้นได้ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะคะ ในส่วนของไส้ที่เหลือนะคะ เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะ ส่วนของดิฉันก็เหลือเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสามีและลูกเอาไปรับประทานหมดเลยค่ะ หลังจากที่ปั้นไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะมา ปั้นแป้งเลยค่ะ โดยเราจะนวดแป้งก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชเป็นตัวช่วยในการนวดแป้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเหนียวติดมือเกินไปค่ะ นวดจนกว่าแป้งของเราจะเนียนนุ่มดีนะคะ หลังจากที่นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาแยกแป้งเลยค่ะ แบ่งเป็นก้อนประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ก้อนนะคะ ขนมของเรามันจะก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่หลังจากทอดแล้วนะคะ ขึ้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแป้งที่เราทำด้วยนะคะ ถ้าแต่ละก้อนเราใช้แป้งเยอะ ขนมเราก็จะทอดออกมาเป็นก้อนใหญ่ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมแป้งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการยัดไส้เลยค่ะ ในการทอดแป้งขนมงานะคะ ถ้าเราอยากจะให้งาติดดีนะคะ เรามีเทคนิคและตัวช่วยนิดนึงค่ะ โดยการที่เราจะผสมแป้งข้าวเหนียวนะคะ กับน้ำเพื่อทำน้ำแป้งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปชุบงานะคะ เราจะใช้น้ำแป้งนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วย รับรองว่างาจะติดดีแน่นอนค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ งาที่เราจะใช้นะคะ เป็นงาขาว ไม่ต้องคั่วนะคะ ใช้มากใช้น้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ต้องการค่ะ หลังจากยัดไส้เสร็จแล้วเราก็มาเคลือบงาเลยค่ะ ในการทอดนะคะ ตอนแรกเราจะใช้ที่ไฟอ่อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ขนมเราลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะปรับเป็นความร้อนให้ขึ้นอยู่ระดับปานกลางค่ะ ในการทอดก็จะใช้ทัพพีหรือว่าใช้ตะแกรงนะคะ ช่วยๆกดๆเพื่อที่จะให้ขนมของเราโดนน้ำมันทอดได้ทั่วถึงค่ะ ทอดจนกว่าขนมของเราจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ทอดจนกว่าจะหมดเลยนะคะ หลังจากทอดเสร็จแล้วทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ เหนียวนุ่มกรอบน่ารับประทานมากเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทั้งทาง YouTube และเพจปุ๋มคิดเช่นครัวตามใจปากด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ